สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แม่ชีเพ็ญทำหน้าที่ค่ะ วันนี้ก็ได้มาเดินจงกรมกับพระอาจารย์และเพื่อนๆที่บวชด้วยกัน บรรยากาศเย็น ตอนนี้ก็ดึกมากแล้วประมาณ 4 ทุ่มกว่าเราก็เสร็จค่ะ อากาศหนาวแต่บรรยากาศยามเย็นดีมาก หน้าร้อนตะวันจะไม่ตกดินเลยค่ะ มันตกดึกนะคะเพื่อนๆ ชมบรรยากาศและทุ่งสีทองเหลืองอลาม ชมกันเลยค่ะ